หลังจากที่ฉั
เวลาเลือกเสร็จเป็นไง
นเข้าคูหาไปแล้ว
อยากเซลฟี่ได้ไหม
ไม่ได้
ค่ะ
ฉีกบัตรก็ไม่ได้ทำลายบัตรเลือกตั้งไม่ได้บัตรขาดก็ไม่ได้นี่คือผิดกฎนะคะคุณผู้ฟังและที่สำคัญหลายๆคนอาจจะมีคำถามเหมือนดิฉันถามท่านผอ.เมื่อวานนี้ว่า
อ๋อ ค่ะ
เอ๊ะดิฉันน่ะไปเลือกตั้งล่วงหน้านะ
เออ แล้ว
ปกติแล้วถ้าเป็นแบบว่าเราไปเลือกตั้งธรรมดาเนี่ยบัตรเลือกตั้งก็อยู่ที่คูหานั้นหน่วยเลือกตั้งนั้นของเรา
ค่ะ พอปิดหีบเขาก็นับ
ก็นับเลยแต่คราวนี้พวกเราเนี่ยที่เลือกตั้งล่วงหน้า
เขาไม่ได้เปิดหีบนับตอนนั้นน่ะ
เอ๊ะบัต รเลือกตั้งจะไปจุ้มกันแบบไหนเพราะว่าคือมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะคะมันไม่ได้ระบุว่าบัตรเนี้ยเป็นของนครราชสีมาเขต2ไม่มีการระบุ
ค่ะ
นะ <coughs> ไม่มีอะไรเลยเราเห็นแต่บัตรสีม่วงกับบัตรสีเขียว
ค่ะ อืม บัตรสีเขียว
แล้วบัตรเราก็สงสัยเกิดข้อสงสัยว่า
เหรอ
บัตรของเราเนี่ยจะไปยังไง
เราให้ไปฟังคำตอบจากผอ.สัมภาษณ์ดีไหม
ดีค่ะดีค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่าท่านผอ.ตอบเราว่ายังไง
ครับผมคืออย่างนี้เมื่อปิดหีบ 17 นาฬิกานะครับเขาก็ตอนเราไปลงคะแนนที่คูหาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาจะให้ซองไปด้วย นะครับซอง
อ๋อ
อืม
แล้วก็จะมีรหัสไปรษณีย์อยู่ในซองนั่นแหละ เราอยู่เขตไหนก็มีเขียนรหัสเข้าไปนะครับเราได้
อ๋อ ค่ะ
เมื่อเราลงคะแนนพับบัตรเรียบร้อยแล้วก็จะเอาบัตรใส่ซองนะครับแบบบัญชีชื่อ1ซองแบบแบ่งเขต1ซองนะครับ เสร็จแล้วเราก็
อืม
ไปหย่อนในหีบบัตรให้ถูกต้องนะครับบัตรแบบแบ่งเขต บัตรแบบบัญชีรายชื่อนะครับ เมื่อปิดหีบแล้วเนี่ย ทางเราจะมอบหมายให้ไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ของ
อืม
แยกนะครับคัดแยก บัตรเหล่านี้ ไปอยู่เราอยู่เขตไหนก็ส่งไปที่เขตนั้น ท่านอย่างสมมติว่าท่านอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง บัตรเนี้ยไปรษณีย์ก็ไปส่งที่เขตหนึ่งนะครับให้กับกกตเขตพอเขต
อืม
เมื่อไปถึงพอเขตกตเขตก็จะรับไว้นะครับแล้วก็จะนับบัตรว่านอกเขต ล่วงหน้าเนี่ยของเขตที่หนึ่งของเขามีกี่บัตรกี่คนก็จะใส่หีบไว้แล้วก็เก็บไว้ในห้องนะครับแล้ว มีกล้องวงจรปิดมีคนเฝ้าเรียบร้อยนะครับ
อืมค่ะ
ก็พอถึงวันที่14เนี่ยครับ เวลา 17 นาฬิกา นะครับเมื่อปิดทุกเลือกตั้งทั่วไปปิดหีบหมดแล้ว ก็จะมีการนักกรรมการชุดหนึ่งชื่อว่าคณะกรรมการนับคะแนนก็จะมารับหีบ
อื
แล้วก็ดำเนินการ
ม
อืม
นับในวันนั้นนะครับของ หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับนอกเขตนะครับ
อืมค่ะ
เราได้คำตอบแล้วนะคะ
ก็หายกังวลแล้วนะคะสำหรับใครที่จะไปเลือกตั้งล่วงหน้า
ค่ะ
เขาจะให้ ซอง
ให้ซองมา
มาด้วย
ซองไปรษณีย์นะเพื่อที่จะใส่บัตรเลือกตั้งของเรา2ใบ
อืม
นะ
พอกากบาทเสร็จปุ๊บพับเรียบร้อย
ปุ๊
แล้วก็ใส่ซอง
ใส่ซองไปเลย
ค่ะ
พับเสร็จ
ซองนั้นก็จะจ่าหน้าถึง เขตการเลือกตั้งที่ภูมิลำเนาของเรานะ
ถ้าดิฉันก็เป็น ทาง
ผอ.
ผอ.กกต.ประจำการเลือกตั้งนครราชสีมาเขต2
ผอ.เขตนะคะ
นะคะก็คือนี่แหละค่ะคุณผู้ฟังเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีข้อสงสัยตรงนี้ก็คลายข้อสงสัยไปแล้วนะคะว่ากรรมวิธีที่บัตรจะไปถึงณ เขตเลือกตั้งจริงๆของเราเนี่ยจะไปยังไง
ค่ะ ไปยังไง
และในระหว่างนั้น1สัปดาห์เนี่ยไม่ต้องห่วงคือมีการมีกล้องวงจรปิดมีผู้ดูแลคือไม่ใช่ว่า
อา
อุ๊ยเข้าไปแบบเอ๊ะสักนิดหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ไม่มีนะคะเขา
อา ค่ะ ก็ ส่งไปทางไปรษณีย์
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยสุดท้ายคะแนนเหล่านี้ก็จะไปนับรวมกับที่
อืมหลังจาก
วัน
17 นาฬิกาของวันที่ 14
ถูกต้องค่ะ
นะ
ฉะนั้นให้คุณผู้ฟังเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วก็จะเป็นการได้ทราบด้วยเนาะว่าบัตรของเราเนี่ยคะแนนไปถึงจริงๆนะ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของบัตรเลือกตั้งไปไหนต่อเวลาที่เราเลือกตั้ง
อา บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าไปไหนต่อ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
อาค่ะ